ประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 จนเป็นที่ยอมรับในระดับโลก เช่นเดียวกับในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ภาครัฐสามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้เป็นอย่างดี ผลสำรวจทัศนคติของประชาชนต่อการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปีงบประมาณ 2563 พบว่าอันดับหนึ่งให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐในการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 อันดับ 2 เห็นด้วยต่อมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ อันดับ 3 เชื่อมั่นต่อมาตรการตรวจคัดกรองผู้เดินทางเข้าออกในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 อันดับ 4 เห็นว่าเจ้าหน้าที่รัฐปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งและอดทนในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ผลสำรวจความพึงพอใจของประชาชนต่อการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปีงบประมาณ 2563 พบว่าอันดับหนึ่งเจ้าหน้าที่รัฐสร้างความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่เกี่ยวกับการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 อันดับ 2 เจ้าหน้าที่รัฐมีการตรวจคัดกรองและควบคุมโรคจากผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่ที่มีรายงานการระบาดต่อเนื่องของโควิด -19 ได้อย่างเคร่งครัด อันดับ 3 เจ้าหน้าที่รัฐเฝ้าระวัง ป้องกัน และควบคุมโควิด -19 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันดับ 4 เจ้าหน้าที่รัฐตรวจสอบหาผู้ติดเชื้อโควิด -19 อย่างรวดเร็ว ผลสำรวจดังกล่าวทำให้เห็นว่าประชาชนและหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้ความสำคัญในการอยู่ร่วมกันของสังคม จึงพร้อมใจปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้อย่างเคร่งครัด